ขอก่อนหนึ่งชีวิตละกันนะฮะ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดเรียวมอสเนี่ยตอน เหมือนจะเวลหลังๆมาใจนี่นะ อ้าวเต่าเสร็จเราเรียบร้อย เสร็จ2ดีวันนี้ <laughs> โชคดีครับเราได้เต่าพอดีฮะเมื่อกี้โอเคสวย เรียบร้อยเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ขอหนึ่งตัวสวยได้หนึ่งตัวครับได้2ตัวแล้วก็เลือดเด้งกลับมาคืนไงล่ะ3ตัวปะเนี่ย เรียบร้อย3ตัวครับ
หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำนี่เลยครับ Termcodegame บริการเติมเกมราคาถูกเกมมือถือเกมออนไลน์ทางร้านให้บริการมากว่า 4 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมเกม Mobile Legends ง่ายๆเพียงใช้แค่ UID นะครับไม่ต้องให้รหัสผ่านรับโบนัสเพชรสูงสุดถึง 30% เลยนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire PUBG Mobile Call of Duty และเกมอื่นๆอีกเยอะเลยครับสามารถทักสอบถามทางเพจได้เลยนะครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าต้องนี่เลยครับ Termcodegame ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends Bang Bang Can You Smile หรือ Crying หรือ Something Wrong กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเจ้ายักษ์แดง BALMOND นะครับเพื่อนเพราะว่ามันมี skin ใหม่มานะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ซื้อหรอกครับแต่ว่าผมได้ทดลองมาชิ้นหนึ่งไงมันได้ทดลองฟรีคนละชิ้นอยู่แล้วนะครับสำหรับอันนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดูนะครับว่า skin นี้มันจะเก่งหรือเปล่านะครับจริงๆมันไม่เกี่ยวที่ skin นะครับมันเกี่ยวที่คนนะ ถ้าแบบผมเล่นไม่เก่งก็เป็นที่ skin นะครับแต่ถ้าผมเล่นเก่งก็เป็นที่คนนะฮะโอเค <laughs> เดี๋ยวส่วนเซตไอเทมเดี๋ยวไปดูในเกมแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าผมจะออกยังไงนะครับเพราะว่าเหมือนไอเทมมันปรับใหม่มา 2-3 ชิ้นนะครับเหมือนมันจะ buff แล้วก็ nerf มา 2-3 ชิ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีชิ้นไหนใช้กับ BALMOND หรือเปล่านะครับเพราะว่าปกติผมเล่น BALMOND อ่ะผมออกแท้งแทบจะล้วนอยู่แล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยฮะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับ สำหรับ skin ใหม่ของ BALMOND นะฮะ ตานี้เขาเป็นตัวละลายแท้งเราเลยอ่ะผมว่าผมออกรองเท้ากันซีซีน่าจะดีนะครับตานี้ มาดูตอนปั่นนะ โว้ตอนปั่นเป็นสีฟ้าแบบมองชัดมากนะครับสำหรับ skin นี้นะ มันดูวงใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าอ่ะแต่ผมว่าน่าจะเท่าเดิมนะครับแค่แบบเอฟเฟกต์มันดูเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมานะ เขาเข้าป่าเราปะเนี่ยผมไม่อยากกดฟาร์มตรงเนี้ย โอเคได้แล้วครับเขาอยู่ซ้ายนะฮะเมื่อกี้เอ้ยเขาวิ่งขึ้นไปบนแล้วเมื่อกี้เห็นไอหมาตัวเล็กๆที่มันอยู่ตามฟอรินนะ เอ้ย ขอแยกหน่อยละกันนะเพื่อนโอ้โหผมกดฟาร์มไวไปฮะไม่ได้นี่นาน <laughs> โอ้โห ไม่ได้เล่นนาน damage ฟาร์มไม่พอนะเมื่อกี้กดฟาร์มไวไป กลายเป็นฟาร์มให้เขาเลยโอเคเดี๋ยวกลับไปฟาร์มต่อกันครับเพื่อเราโดน first ไปแล้วนะคนหนึ่ง เสร็จเราเสร็จเรา โอเคเขายังไม่สี่ฮะ เรียวมอสปรับใหม่หรือเปล่าผมว่าผมอยากทำคลิปเรียวมอสอยู่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเรียวมอสเลยอะ ไงเพื่อน
โอเคเราเป็นแท้งครับเราวิ่งชนได้นะเพื่อนๆ โอ้ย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 เฮ้ยเพื่อนมาเปล่า ไม่ได้นะฮะเสียดาย ถอยถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนเวลสี่แล้ว เฮ้ยตรงนู้นก็ไม่ได้โอเค เดี๋ยวเรียกเพื่อนมารวมตรงเต่าก่อนนะ เพื่อนลงมาหรือเปล่า โอเคอีกฝั่งเขาเห็นนะครับแต่เพื่อนเราไม่เห็นนะไงผมวิ่งใส่เลยแล้วกันนะ ขอก่อนหนึ่งชีวิตละกันนะฮะ แต่ผมถ้าผมจำไม่ผิดเรียวมอสเนี่ยตอน เหมือนจะเวลหลังๆมาใจนี่นะ อ้าวเต่าเสร็จเรา เรียบร้อยเสร็จ2ดีวันนี้ <laughs> โชคดีครับเราได้เต่าพอดีฮะเมื่อกี้โอเคสวย เรียบร้อย triple kill ไปครับ เพื่อนตันสวยนะครับเมื่อกี้ เอ็นเมอร์โดนเล็งแล้วแต่น่าจะยังฆ่าเอ็นเมอร์ไม่ได้ครับต้นเกม คือ late game ฝั่งเราก็ตัวถึกเยอะนะครับมีทั้งคาโตที่ค่อนข้างน่ารำคาญแล้วก็มีเอ็ดเมอร์ด้วยครับเอ็ดเมอร์นี่ก็ถึกนะครับ late game อะ แต่อีกฝั่งเขามีคารีไงเขาละลายตัวถึกได้นะ โอเคผมว่าผมต้องไปฟาร์มฝั่งเขาบ้างแล้ว เฮ้ยโดนปะนะคาดิต้าเรียบร้อยฮะโดนลีโอเดี๋ยวเรามาดักตรงนี้ครับ รอลีโอมา เขาน่าจะลงไปช่วยข้างล่างนะ จ้าเอ๋เพื่อน <laughs> จ้าเอ๋สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ขอหนึ่งตัวสวยได้หนึ่งตัวครับได้สองตัวแล้วก็เลือดเด้งกลับมาคืนไงล่ะสามตัวปะเนี่ย เรียบร้อยสามตัวครับ <laughs> เกือบไม่รอดนะครับเมื่อกี้ คือแบบถ้าเราฆ่าได้เลือดเราจะเด้งไงแล้วผมเอาเอ็มเบลป่ามาด้วยเอ้ยเอ็มเบลนักฆ่ามาด้วยนะครับที่ฆ่าได้แล้วเลือดเด้งนะ เพื่อนยังไงฆ่าได้ปะ อ๋ออาดัตอ๋อ เขาน่าจะ warp กลับบ้านพอดีอะเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมไปเข้าบูเขา แกล้งเดินกลับ โอเคเขาพุ่งมาตรงนู้นฮะ เข้าบูเลยละกัน เฮ้ยเขาเปิดไอ้นี่ใส่เราเลยฮะ โอ้โหแบบนี้รอดยากครับแบบนี้ โอ้เขาหันมาสี่ตัวเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยคาโตโดดสวยสวยคอ สวยได้ปะ อู้แต่เหมือน damage ยังไม่พอครับตอนนี้ damage ไม่พอนะโอ้โหขาดนิดเดียวนะฮะ คาดิตาก็อยู่ไกลเกินนะเมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปช่วยเพื่อน โอเคต่อมาผมจะออกเป็นเกาะโบราณนะฮะ ผมว่าเกาะโบราณน่าจะค่อนข้างเก่งนะตานี้ ตามมาสิ <laughs> เอ็ดเมอร์บอกเพื่อนไม่ตามแล้ว เอ้ยสวยไลลาได้ยิงชนะเลนอยู่ฮะ เอ้ยลีโอเก็บใครนะคาดิต้า โดนอีกแล้วปะนะโอ้โห มาดิครับผมไม่กลัวนะเรียวมอสเนี่ยถ้าเพื่อนเขาไม่มาช่วยนะแต่เพื่อนเราอะตอนไหนจะมาเพื่อน แบะหัวแตก <laughs> โอ้จังหวะแบบหวาดเสียวมากนะเมื่อกี้ มาเพื่อนมา สวยได้เรียบร้อยครับ ชนต่อสตาร์ทต่ออีกทีนึง เอาดิมันแค่ไหนกันเชียว แตกไปหนึ่งครับ ยังไงฟอรีน โอเคเราโดนเล็งแล้วไม่เป็นไรครับเราชิวๆครับเอาดัตตีเราไม่ลงหรอกครับตอนนี้บอกเลย เฮ้ยเขาไม่ชนเราด้วยนะเมื่อกี้เขาแบบวิ่งมาชนก่อนอะเอายังไงฟอรีนตัวแท้งเหรอตัวแท้งเหรอ <laughs> เราก็แท้งเหมือนกันนะแต่เรามี damage ข้างหลังไง มีไลลา damage แรงไง เอามันเพื่อนอย่าให้มันกลับ สวย แบม หัวแตก <laughs> โอเค ผมเอาเขาลงก่อน stack ผมแตกก็เนี่ยโอ้ยไลลาชูดมาแต่ไกลเลยนะเมื่อกี้ โอเค BALMOND นี่มันเป็นตัวหนึ่งที่แบบเก็บ object ค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็แย่งพวกแบบ object อีกฝั่งก็ได้นะฮะ คือแบบ ulti มัน ulti พร้อมกับกดฟาร์มอ่ะคือมันจะแรงมากนะฮะ แบบถ้าใครที่แบบเล่นประจำเนี่ยจะรู้ damage นะครับว่าแบบไอ้นี่โอ้โหเลลาเราเกิดจัดเลยนะ ดูดิ ฆ่ารัวๆแล้วนะอีกฝั่งเอาไม่ลงละ โอเคเราก็ถือพอตัวนะเพื่อน ได้แล้วครับ อ่ะยังไงจะเดินมาไม่มาจะมาไม่มาโอเด็ด โอ <laughs> เค เดี๋ยวเราแทงให้ลาลายิงข้างหลังก็ได้ครับเราแทงชิวๆฮะ อย่าเพิ่งให้ลาลาโดนก่อนก็พอนะตามมาเพื่อนตามมาตามมาเดี๋ยวแทงให้ เฮ้ยเอาดัด ยิงมันเพื่อนยิงมัน แบะโอ้โหทุบไม่โดน <laughs> เฮ้ยเลียวมอสมันจะไหลมันจะไหลโอ้โหอยู่ข้างในเอ้ยเพื่อนเข้าข้างในเหรอ โอ้โหเสียดายผมไม่มีนี่ฮะ โอ้ยตายปะเนี่ยเราตายปะตายปะ ไม่ตายครับวิ่ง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  <laughs> วิ่งละจ้าโอเค ฟาร์มเอาเลือดก่อนนิดนึงนะผมมีหมวกเขียวอยู่นะครับจริงๆแบบยืนรอเลือดเด้งก็ได้นะฮะ ยังไงเพื่อนเราออกกลางแล้วฮะ ไงไหนๆก็ออกกลางแล้วเอากลางให้ได้เลยเพื่อน เอ๊ะระวังโดน แบะครั้งนี้ไม่พลาดครั้งนี้ไม่พลาด สวย ผมออกเวท2ชิ้นผมว่าเวทเขายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะผมไม่ต้องออกไอ้นี่ดูดใหญ่ก็ได้ฮะ ออกเอ้ยไม่ต้องออกกันเวทใหญ่ก็ได้ครับออกเกาะโบราณแทนเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงฟรียิงฟรียิงฟรีมีคนยิงฟรีนะ โอเคแลลาเราคือแบบพร้อมตามเราอยู่นะ หลอดเปล่าหลอดได้นะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน ต้องเอาคารีก่อนนะครับถ้าได้คารีแล้วอะฟอรีนก็แบบ ไร้ความหมายแล้ว โอ้โหแต่เขาตีเราแรงเอ้ยเพื่อนอยู่ไหนอะคาโตเราเอ้า <laughs> ผมนึกว่าคาโตโดดลงได้เมื่อกี้โอ้โห เรียบร้อย ยังไงเพื่อนได้ไหมสักตัวไหม โอ้โหเพื่อนวิ่งไปมุดแบบนี้ พอแล้วผมหมดความเชื่อใจเพื่อนแล้ว โอเคผมบอกเป็นปีกราชนีดีกว่านะ คือ damage เราไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆแล้วเราออกแทงล้วนด้วยนะต้องได้แบบตีสักระยะหนึ่งนะ เฮ้ยเขาจะเอาบนแน่ฮะ โอเคครับได้หลอดน่าจะได้หลอดฟรีนะไปโดนหลอดเขาโอเคสวยเพื่อน ไลลาเราเกิดแล้วครับตอนนี้ไลลาน่าจะ เกิดจากโอ้ตังไป10,000แล้วไลลา ผมว่าถ้าผมได้ตัดเลือดก็ชิลแล้วนะ เฮ้ยเอ้ยไอตัวนี้ ชนสตันให้ทีนึงฮะแต่ไอ คารีมันฟรีนะอยู่ข้างหลัง โอ้โอ้โดนสอยโดนสอยโอ้ยตายปะเนี่ยตายปะเนี่ยถอยก่อนครับเพ่นก่อน ถ้าไลลาเราได้ยืนยิงอ่ะผมว่าชิลอยู่ครับน่าจะสู้ได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมต้องได้ตัดเลือดก่อนด้วย เอ้ยทำไมคารีไปเล่นอะไรแถวนั้นอ่ะ ไม่ตายนะ ต้องเอาให้ตายนะครับถ้าเอาไม่ตายคือเราตายเองนะเมื่อกี้ โอ้โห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  ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็แลกได้อยู่หนึ่งตัว เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้ เอาดิเอาดิไลลาเราโอ้โหยิงแรงจัดนะไลลา อันนี้เขาหาจังหวะจะสวนเข้าตัวหลังเราอยู่นะ มาไหมเอ้ยมาเลยเหรอเอาดัดทำไมนาวห้าจังอ่ะเพื่อน เออสวยทุบทีนึง เอาอีลินก่อนได้ครับเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้ลืมชื่อเออสวยได้แล้วครับตัวหนึ่ง โอ้โหคุกวงในคุกวงใน ไม่ตายนะเมื่อกี้ แต่ตัว damage เราโดนเก็บไปก่อนนะ <laughs> ตัว damage โดนตัวแรกเลยนี่หว่า คาเดต้าเพื่อน creep ตัวเดียว creep ตัวเดียว creep ตัวเดียวเองเพื่อน ulti creep ไหม โอเคอีกฝั่งเขาไม่ลุยต่อนะ เอ้ยอะไรนะ <laughs> อะไรนะคาดิต้า <laughs> เอ้ยสวย กดฟาร์มทุบหัวแบะ มีใครอยู่หลอดไหมมานี่มานี่เพื่อน ผมไม่มีฟาร์มอะต้องเอาคนก่อนนะ โอ้โหไม่มี ulti ด้วยฮะเอาเพื่อนยิงยิงยิงสวย ไล่ไล่ไล่ มาเพื่อน ชน ผมแทงให้ได้ปะเนี่ย เขาเป็นตัวฆ่าแทงได้ง่ายครับเมื่อกี้ โอเคหลอดเราแล้วมาแล้วฮะ คือแบบผมต้องยืนให้แบบให้เลลาได้ยิงนะฮะถึงจะสู้ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้มี damage ไง ต้องรอ damage จากเลลาเลลาตอนนี้ damage น่าจะ full จัดแล้วฮะ เฮ้ย ใจเย็นอย่าเพิ่งทำเลลาเราดี สวยเลลายิงมันยิงมันเพื่อนยิงมันยิงมัน ชนทีนึงยิงมันเพื่อนสวย ผมกันเลลาครับผมว่าเรียวมอสอยู่แถวป่านี้ปะอุ้ยเจ็บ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 เราเจ็บ เฮ้ย แทงให้นิดนึงเพื่อนยิงมันยิงมัน เลลายิงมันเพื่อน โอเคเรามีนี่อยู่ครับเรามี หมวกเขียวอยู่นะเพิ่มเลือดได้ฮะ ยังไงลีโอไม่มีม้าแล้วก็เท่านั้นอ่ะ นี่ไงตีป้อมครับชิวๆดูดิ <laughs> ตีป้อมจบไปนะ เกือบไม่รอดนะครับตอนนี้ฝั่งเราถึกก็จริงแต่ไม่ค่อยมี damage นะและอีกฝั่งเขามี heal ด้วยไงคือแบบเหมือนต้อง damage 2รับ damage 32% นะครับตานี้ยังดีนะครับที่แบบเลลาเกิดนะครับตานี้สามารถแบกเราได้นะฮะโอเคครับก็ไม่ได้โฟกัสเรื่อง skin เลย <laughs> โอเคถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกัน